ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาทดลองขับ Honda City 2 รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่นะครับก็คือ Honda City e:HEV นะครับแล้วก็ Honda City Hatchback นะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะครับว่าทั้ง 2 รุ่นสมรรถนะจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะขอเน้นไปในเรื่องของการขับขี่ feeling ในการขับและการนั่งโดยสารของ Honda City e:HEV นะครับซึ่งทีมงาน AutoThailand เราได้มีโอกาสร่วมทริปกรุงเทพเขาใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันใน City e:HEV นะครับวันนี้ผมมากับน้องเบิร์ตจาก Mad Autocar นะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับก็คุ้นเคยกันนะครับในทาง YouTube นะครับ ก็ตอนนี้รถที่เราขับอยู่เป็น e:HEV นะครับ เราได้เป็นไม้แรกกันในวันนี้นะครับ ก็สัมผัสแรกผมว่าก็ ลื่นดีนะครับขับขี่ลื่นดีพละกำลังก็มีมาแบบต่อเนื่องดีนะครับ ก็ ผมขับผมก็จะพยายามเปิดหน้าจอที่มันเป็นการแสดงการทำงานเป็นโฟล์ของเขานะครับเพื่อจะดูการทำงานของเครื่องยนต์เพราะเขาบอกว่า มันจะมีบางช่วงที่เครื่องยนต์ทำงานด้วยไปขับเคลื่อน ซึ่งเท่าที่สังเกตมันน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อย่าสนใจมันขับกันไปเพราะว่า โดยหลักแล้วของเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นการปั่นไฟ เพื่อมาเก็บในแบตเตอรี่แล้วก็ส่งไป ให้มอเตอร์ทำงานนะครับ ก็จุดเด่นของตัวนี้ผมว่าน่าจะไปมองกันที่ความประหยัดความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากกว่านะครับ การใช้งานผมว่าก็คล้ายๆกับ City ซีดาน แต่เรื่องพละกำลังก็ผมว่ามันน่าจะมา smooth กว่าแล้วก็ ด้วยพลังของมอเตอร์มันจะต่อเนื่อง คือขับสนุกแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยก็ถือว่า ผมว่าค่อนข้าง หนึบนะค่อนข้างหนึบเพราะว่าอาจจะด้วยน้ำหนักของแบตเตอรี่ ที่เพิ่มเข้ามาทำให้รถมันน่าจะลงตัวกว่าตัวรถเบาๆนะครับเพราะตัวนี้มันเป็นซีดานก็คือ แต่มันเป็น e:HEV ครับ แต่เราก็ไม่ได้ขับกันไกลนะครับเพราะว่า เราเปลี่ยนแผนกันหน่อยเพราะว่าจริงๆเส้นทางเราจริงๆอ่ะเราต้องไปขับที่เชียงรายนะครับตอนนี้ก็มีปัญหาอะไรกันเงี้ย ที่เราต้องหนีมาเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่เขาใหญ่นะครับในเที่ยวขาไป เราขับตัวนี้อยู่ครับ การจราจรตอนนี้ก็ถือว่า รถเยอะนะครับ แล้วพอช่วงที่เราขับช้าๆเนี่ย ถ้ามองจากโฟล์การทำงานของเครื่องยนต์เขาเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยว่า พลังงานต่างๆจะมาจากมอเตอร์นะครับ มอเตอร์จะส่งไปที่ ล้อเลยนะครับขับเคลื่อนไปที่ล้อเลยนะครับเครื่องยนต์ยังไม่ติดนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ไฟในแบตเตอรี่น้อยเครื่องยนต์ก็จะช่วย ปั่นไฟเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่นะครับแต่ตอนนี้คือยังไม่ติดก็ถือว่า ไม่ได้ติดไม่ได้เสียงเครื่องดังเหมือน บางรุ่นนะครับ คือใช้มอเตอร์ปั่นไฟเหมือนกันแต่ว่ายังถือว่า ไม่ได้ทำงานถี่มากนะครับไม่ได้ทำงานถี่มาก ในจังหวะที่เราเทคหนักๆก็จะมีเสียงเครื่องยนต์เข้ามาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ ถือว่าดังแต่ก็ไม่ได้ดังมากมายนะครับ เนี่ยผมว่าอันเนี้ยเป็นจุดเด่นเขาวิ่งรถติดๆอย่างเงี้ย อันนี้คือ EV เลย เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ ส่วนระบบอื่นๆนะครับตัวนี้ มาหมดเลยครับ Honda SENSING นะครับมีมาครบนะครับมีมาครบ Cruise Control ที่รักษาความห่างของด้านหน้าด้านหลังรถรักษาระยะห่างได้นะครับรักษาให้อยู่ในเลนเงี้ยครับ ก็ ที่สำคัญคือพวงมาลัย ช่วยประคองพวงมาลัยอยู่ในเลนเนี่ยสามารถดึงช่วยเราได้ด้วยนะครับไม่ใช่เตือนอย่างเดียว แต่สุดท้ายก็คือพวกระบบพวกนี้ก็ผมว่าก็คือ ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นระบบช่วยเหลือนะครับอย่าไปพึ่งพากับมันมากนะครับ ความปลอดภัยเราผมว่าเราขับเองเนี่ยเราต้อง อยู่ที่เราอะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดแวะพักแรกแล้วนะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูถ้าเป็นดูใน หน้าจอที่เป็นความอัตราความสิ้นเปลืองนะครับ ก็จะอยู่ เลย15กิโลลิตรนะครับที่ขับมาไม่ได้ขับช้านะครับเพราะว่าก็อยากลองอะไรไปเรื่อยก็ กดแรงบ้างกดหนักบ้างนะครับ บางช่วงเราก็อยากลองไอ้ตรงที่เขาบอกว่าเมื่อความเร็วสูงความเร็วคงที่ที่ความเร็วสูงมันเครื่องยนต์จะทำงานเนี่ย มันก็จะเห็นชัดตรงที่โฟนะครับเปิดดูที่โฟของ การทำงานเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็จะ เส้นที่มันมาจากเครื่องยนต์นะมันจะเป็นเส้นสีฟ้ามานะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนั้นเป็น ช่วงที่เครื่องยนต์ทำงานส่งกำลังมาที่ล้อ ส่วนทาง มาจากแบตเตอรี่จะไม่มีไฟขึ้น แต่เขาจะสลับการอัตโนมัตินะครับใช้งานแบบ สบายๆครับขับสบายๆ เดี๋ยว ช่วงเปลี่ยนคนขับนะครับเดี๋ยวน้องเบิร์ดมาขับเดี๋ยวผมไปลองนั่งหลังดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราถึงจุดพักแล้วเราไปลองนั่งหลังกันครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับของ City e:HEV นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าไม่ได้แตกต่างไปจาก City ตัว Turbo Sedan นะครับ ก็จุดที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นช่องแอร์ ซึ่งถือว่า มีประโยชน์เลยครับเพราะตอนนี้เราเดินทางในช่วงบ่ายนะครับแดดก็ค่อนข้างร้อนนะครับตัวนี้มีฟิล์มมาให้แต่ว่าพอเราได้ช่องแอร์มาเพิ่มเนี่ย ก็รู้สึกเย็นสบายนะครับนั่งสบายมากขึ้น ความกว้างขวางต่างๆนะครับ ก็ถือว่าไม่ต่างกันนะครับ มีที่วางแขนที่วางแก้วนะครับ มาเหมือนกันนะครับ จุดใส่ของก็มีเฉพาะฝั่งเบาะหลังของผู้ โดยสารด้านหน้านะครับ ฝั่งผู้ขับขี่ไม่มีนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ สัมผัสได้ในการนั่งด้านหลังนะครับ ก็เรื่อง ความรู้สึกในการนั่งค่อนข้าง มันก็ถือว่านุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลไม่กระแทกกระทั้น เจอหลุมเจอรอยต่อเนี่ย ก็ถือว่า มันทำเก็บได้ค่อนข้างดีนะครับ อาจจะไม่ถึงนุ่มนวลนะครับ เพราะว่าผมว่านุ่มมากก็ไม่ดีมันจะย้วยไป เอาประมาณหนึบๆนุ่มๆเนี่ยกำลังดีนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ ตัว City e:HEV ตัวนี้ รู้สึกได้ก็คือเรื่องเสียงรบกวนจากภายนอก นะครับ ก็ อาจจะไม่ได้เงียบนะครับ แต่ก็มีเสียงเข้ามาประมาณหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับเงียบนะครับ ไม่ถึงกับเงียบต้องพูดอย่างนี้เลยแล้วกันว่าไม่ถึงกับเงียบ แต่ก็ไม่ได้ดังมากอยู่ในระดับที่พอรับได้นะครับ พอรถวิ่งไปอย่างเงี้ยเสียงลมเสียงอะไรก็ถือว่า อยู่ในประมาณหนึ่งนะครับอยู่ประมาณหนึ่ง โดยรวมแล้วก็ถือว่านั่งโดยสารโอเคครับ ความรู้สึกจากที่ผู้ขับขี่ขับไปเนี่ย เวลาโค้งเวลา ทางโค้งต่อเนื่องหรือทางโค้งสลับอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างนิ่งไม่โยนตัวมากไม่โยนตัวมาก โดยรวมถือว่านั่งสบายนะครับ นั่งสบาย ครับตอนนี้เราก็อยู่กันใน Honda City e:HEV นะครับ เดี๋ยวเรามาลองอัตราเร่งกันนะครับ ว่าเขาจะทำอัตราเร่ง0ถึง100ได้ที่เท่าไหร่นะครับ ไปเลยครับ ครับสำหรับอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับของ Honda City e:HEV นะครับจะอยู่ที่ 10.1 นะครับ 10.1 วินาทีนะครับ ก็ถือว่า อัตราเร่งทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถ Honda e:HEV นะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ นอกจากอัตราเร่ง จะทำได้ น่าพอใจแล้วนะครับ ในด้านของ อัตราความสิ้นเปลืองนะครับ เท่าที่เราขับมาจากกรุงเทพนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 200 กิโลนะครับประมาณ 200 กิโลจากกรุงเทพจากศูนย์ฝึกอบรมบางชันนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ขึ้นที่มิเตอร์ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 21.1 กิโลลิตรนะครับ โดยระหว่างเส้นทางขับมาเราก็ขับกันไม่ได้ช้านะครับ ก็คือมีแต่ละช่วงเนี่ยก็มีการลองอัตราเร่งบ้างนะฮะ เจอรถติดเยอะๆบ้าง มีทางขึ้นทางชันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจะว่าเป็นการใช้งานจริงในระดับหนึ่ง ก็ได้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ทำได้ดีนะครับทำได้ดีใกล้เคียงกับตัวเลขที่ทาง Honda เคลมมานะครับ ครับสำหรับในช่วงที่เราได้มีโอกาสได้ขับในเส้นทางบริเวณเขาใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ ถือว่า ในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่เป็นทางโค้งมากมาย หรือสูงชัน บนเขาใหญ่นะครับ บริเวณรอบๆนี้ก็จะมีเนินมีโค้งซ้ายโค้งขวาให้พอได้ใช้งานนะครับ ก็ถือว่าตัว City e:HEV ตัวนี้ครับ ช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาถือว่าใช้งานได้ ค่อนข้างนุ่มหนึบเลยนะครับ ในการขับขี่ก็รู้สึกได้ถึงการควบคุมที่โอเคเลยครับพวงมาลัย อาจจะไม่ได้หนึบมากนะครับ แต่ว่าเนี่ยพวงมาลัยค่อนข้างให้น้ำหนักกำลังดีนะครับให้น้ำหนักกำลังดี คือเราสามารถบังคับควบคุมนะครับ การขับขี่ได้ อย่างมั่นใจนะครับ รวมถึง ด้วยความที่เขาเป็น e:HEV นะครับ จะเป็นการ ส่งกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ เป็นหลักเครื่องยนต์ก็จะช่วยปั่นไฟนะครับ โอกาสที่เครื่องยนต์ จะมาช่วยขับเคลื่อนแบบที่ผมว่าไปแล้วนะครับ ก็จะมีน้อยมากเท่าที่เราลองมาในช่วงก่อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานซะมากกว่า ซึ่งทำให้อัตราเร่ง จะเห็นชัดเลยนะครับว่าถ้าเป็นรถธรรมดาเครื่องยนต์ สันดาปเบนซินล้วนๆเนี่ยเวลาเราขับขึ้นลงเขาขึ้นลงทางชัน เข้าโค้งออกโค้งเนี่ย การเรียกพละกำลังจากคันเร่งที่เราเหยียบลงไปเนี่ยจะสู้ตัวที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ จะมาแก้จุดด้อยของตัวนั้นไป คือทำให้การออกโค้งเข้าโค้งเนี่ยเราสามารถ เรียกกำลังจากรถได้เลยนะครับ เหยียบเพิ่มไปเนี่ยสามารถวิ่งออกจากโค้ง เหยียบขึ้นเนินเนี่ย อัตราเร่งก็จะไม่ตกมาก ก็คือเป็นการขับขี่รถที่ค่อนข้าง smooth นะครับ และที่สำคัญก็คือตัวนี้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับการชาร์จไฟหรืออะไร จะไม่ต้องไปห่วงว่าแบตเตอรี่แบตจะหมดหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ทำมาสำหรับใช้งานเลยนะครับ เพราะว่า เครื่องยนต์จะมีที่ปั่นไฟให้อยู่แล้ว แล้วก็มีแบตเตอรี่มาเก็บไว้ ซึ่งตรงนี้จากเท่าที่สังเกตนะครับ ตัวเครื่องยนต์น่ะจะทำงาน แต่ก็ไม่ได้ทำงานดัง มาก หรือไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับ เหมือนบางรุ่นนะครับ ตัวนี้จะทำงานเฉพาะช่วงที่เขาไฟไม่พอจริงๆ ซึ่งที่เรา ลองกดหนักๆมาเนี่ย จะเห็นได้เลยนะครับว่าเสียงเครื่องยนต์น่ะไม่ค่อยดัง จะมีติดเป็นช่วงๆนะครับ ติดเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากมาตรวัดเนี่ย ซึ่งจะมีดูได้สองแบบนะครับ แบบเป็นเข็มก็ได้ หรือจะเป็นแบบที่เป็นแบบเป็น flow ของ engine ทำงานเขาจะมีลูกศร มีตัวแถบให้นะครับ ตัวนั้นก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าส่วนใหญ่อะจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานนะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าทำงาน ก็ อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า ขับขี่ก็ถือว่าให้การตอบสนองที่ดีและที่สำคัญคือ อัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยผมว่าอยู่ระดับ 20 กว่าๆเนี่ยผมว่า ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะครับ กับการใช้งานอย่างพวกผมที่ขับมาครับ ถ้าขับใช้งานจริง ๆ ผมคิดว่ายังไงก็น่าจะได้ตัวเลขที่สวยกว่านี้นะครับ ตัวเลขที่สวยกว่านี้ คือถ้าขับงานทั่วไปเนี่ยผมว่าเหลือเฟือครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะได้มีโอกาสลองอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น ตัว City Hatchback นะครับ ซึ่งตัวนั้นก็อาจจะมีความโดดเด่นในด้านของรูปโฉม ในด้านห้องโดยสารที่อเนกประสงค์กว่าซีดานนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นั้นก็จะยังเป็น เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบของ Honda City ที่หลาย ๆ คนติดใจนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ไปลองกันครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับเราก็ขอฝากให้ไปติดตาม คลิปทดลองขับ Honda City Hatchback ในคลิปต่อไปครับ